ถ้วยกาแฟมาแต่ไสล่ะ เอาแม่ค้าช่วงนี้กำลังกินข้าวนะครับสิบ่อยู่ร้านปานใด หน่อไม้ต้ม โอ้นี่มาแล้วบ่ครับหวัดดีครับ
ค่ะมาแล้วจ้า
ผม หาเจ้าของอยู่เมื่อกี้นี่ <laughs> แม่ค้านะครับแม่ค้าใจดีนะครับนี่ไข่ได้ถุงละ50 หรือ
60 ค่ะ60
60 บาท
60 บาทจ้า
โอ้ไข่เป็ดได้ครับเด้อ
ไข่เป็ดค่ะ
ไข่เป็ด 60 บาท
มาใหม่ๆ
มาใหม่ๆเลยไข่เป็ดโอ้น่าสนใจเด้อไข่เป็ด60 บาท
สนใจก็ซื้อได้จ้า
เอาไปต้มกินเนาะ เอาไปต้มกิน
ไปต้มไปทอดแล้วแต่สิเฮ็ดค่ะ
แล้วแต่ที่เฮ็ดได้หมดเลยที่
ตุ๋น
คือไข่ไก่นี่แหละเนาะ
แม่นจ้ะ
อันนี้เป็นอาหารพื้นบ้านอีสาน
อร่อยกว่าไข่ไก่นะคะ
เป็นอาหารพื้นบ้านอีสานเด้อหน่อไม้นะครับคือจะเป็น20 บาท
5 บาทค่ะหน่อไม้ไล่ค่ะหน่อไม้ไล่
20 บาท โอ้หน่อไม้ไล่
เหลือจำนี่แหละค่ะห้องก็ออก
โอ้มันเพิ่งออกหน่อไม้ไล่เนาะ กรกฎาเอา
กรกฎาสิงหาเผื่อจังสิหลายกันยาก็เริ่มเบิด
สิงหาสิหลายเนาะ หน่วยละ10 บาทบักฮงเนาะ
น้อยค่ะเอามาตำแซ่บๆ
ฮงน้อยตำแซ่บเด้อ่อนๆนี่เนาะ โอ้นะครับแม่นเหมิดของแม่ค้าเนาะนี่เนาะแม่นเหมิดเนาะ
แม่นค่ะพ่อขอบคุณค่ะ
โอ้ฮอดข้าวปุ้นเด้อแม่นเหมิด อย่าสิฟันอย่าเลือดลบอยากได้หยังมีหมดอยู่นี่
เบื่อยันเลื่อน
สิบากันเด้อลบเด้อตลาดอำเภอเลิงนกทา
ตลาดเริ่มเก่าค่ะ
จังหวัดยโสธรเรื่องเก่าเนาะ
เทศบาลเริ่มเก่า
เรื่องเก่าอยู่หน้าโรงพยาบาลนะครับนี่เด้อ
โรงพยาบาลค่ะ
หน้าโรงพยาบาลหน้าโลตัสน้อยหน้าซีเจมอนี่แหละเอา มีหมดอยู่นี่
มีลานจอดรถกว้างขวางนะคะ
ลานจอดรถกว้างขวาง
กว้างขวางมากเลย
<laughs> ลานจอดรถกว้างขวาง กว้างขวางมากเลย ชึบ อันนี้ถุงเท่าไหร่นี่
ถุงละ9จ้า
บักเขาเอิ้นบักพริกหยังก็
พริกหัวเลี้ยวพริกแดง
พริกแดงอันนี้เด้นี่
9 บาทคือกันจ้า
คือว่าอันเดียวกันบ่
อันเดียวกันค่ะ
อันเดียวกันอันนี้เด้
ที่บ้าน
นี่เอาผมเอานี่ผมซื้อซอยเอา ซื้อแนวมันใจโดนนะเพราะว่าอยู่กาฬสินธุ์นั่นไหม
โอ้
ซื้อแนวมันบ่นี่นะ
งานบ่เนา กาฬสินธุ์ไข่เป็ดแพงบ่
โอ้บ่ได้ ไข่เป็ดบ่เห็นเห็นแต่ไข่ไก่
อ๋อไข่เป็ดมันหายาก
ไข่ไก่ไข่เป็ดบ่ค่อยมีเลย
แพง
อันนี้20 บาทเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
20 บาทเด้อ เอาไว้นี่ยังนี่มาเอาเด้อ
ค่ะจะเอามากินก็ได้ค่ะ
ครับ เอาอุดหนุนแม่ค้าเด้อบักพริก อันนี้มันบนเนาเนี่ยนะแนวเก็บได้โดน <laughs> เพราะว่าบ้านอยู่ไกลเด้อเอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ค่ะ ก็ได้คุณนายแก้วนั่นเลย จ้า
อ้าวขอบคุณหลายๆครับมาเลยจับบ่ายเลยครับแสดงว่าขาไปจำมั่งนี่
10 บาทค่ะ
<laughs> มาแล้วจับบ่ว่างเลยจับบ่ายจับบ่าย จับบ่ายจับบ่ายหวัดดีครับแม่ค้า ป้าโทของแม่ค้า หลายคือกันเนาะนี่เนาะ โอ้บักฮวงครับบักฮวงมีหมดอยู่นี่เด้อ มีปลาแดก ขวดจักบาทปลาแดกเฮา โอ้แล้วแต่ยี่ห้อเริ่มแต่เช้าบ่ เริ่มแต่เช้าเนาะ บักแตงบ่ครับนี่
40เป็นพวง
40เป็นพวง
เหลือ20 บาท
บักเขือเศร้า พวงละ40เนาะ บักแตงกวา40 บาท เห็ด20 บาทบ่เห็ด โอ้เห็ดอันนี้บ่ เห็ด20 บาท อันนี้แม่นหยังนี่ เศร้า สักจักบาทเห็ดออจิ อันนี้20 บาทบ่ เบิ่งผมซื้อซอยอันหนึงครับ ซื้อซอยหนึงเอา20 บาทเด้อ เห็ดเด้อนี่เห็ดโอริกิมีหมดหน่อยแม่ค้าเอาพวกผักพวกยาสีฟันนี่แหละ ผักเขือเทศมีหมดนี่แม่ค้าเด้อครับเด้อชุบขายดีเด้อครับเด้อ ขายดีเด้อผมฝากไว้นี่ สองอันแล้วบักโหดด้วยคุณ ขอบคุณหลายๆเด้อแม่ค้าเด้อ
จ้าจ้าจ้า
โอ้ใจดีเนาะมานำกันตลอดเลยเนาะ ใจดีพร้อมด้วยนี่เด้อนี่ครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับ
มันคุยกับไผ่มันคุยกับไผ่เขาก็เลยอู้
<laughs> โอ้ยอยากกินอาหารสำเร็จให้มานี่
อะไรค่ะ
มีหมดเลยอาหารไทยอีสาน มีทั้งไทยทั้งอีสาน
ซกเล็กก็มีได้ค่ะซกเล็ก
เอาโซเล็กก็มีบ่
ค่ะซกเล็กซกเล็กซกเล็ก
เอาบ่โอ้โซเล็กโซเล็กป้าโตโซเล็กเรื่องนกท่า
ซกเล็กเลยค่ะ
เห็นแต่โซเล็กสารคามจักบาทละโซเล็กเฮา
แซ่บๆเลยค่ะ 50 บาทค่ะ
50 บาทเด้อ โซเล็กก้อยก็บ่แม่นเนาะ
เมืองนกทาเก่า ลาบเลือดค่ะ
ก้อย โอ้ก้อยแต่ว่าใส่เลือดหลายเลยเอิ้นโซเล็ก
ค่ะเออ
บ่แม่นตอนบักใหญ่ตัว
มันบ่แม่น
สารคามเฮ็ดบักใหญ่ <laughs> สารคาม สารคามซกเล็กสารคามดังๆเลยครับเอาอยากกินเด้อมาหาแม่ค้าครับ ซกเล็กไทยเบิ่งมันซกเล็ก50 บาทครับผู้ใดอยากกินซกเล็กนะครับเนื้อวัวเนาะ
ค่ะไม่ใช่ไก่ตุ๋นน้อง
เนื้อวัวเด้อ นี่นะครับเอาอาหารนี่ได้เด้อตามป้ายนี่แหละเอาเริ่มจาก20 บาทบ้างนี่เนาะ
10 บาทเองค่ะซุปเส้น
โอ้10 บาทก็มีแม่นหยัง10 บาทนะ
ซุปเส้นค่ะซุปเส้น10 บาท
โอ้ซุปเส้นซุปเส้น
ค่ะ
ซุป
ไก่นั่น
ซุปเส้น ซุปเส้น หมกไก่ก็10 บาทบ่
หมกไก่ละ20 บาท
20เด้อ
ไปก็ค่ะ
มีป้ายเนาะ แม่ค้าใจดีเลยอธิบายคักให้ฟังเลยขายดีเลยนี่เด้อ
ค่ะ
ไก่พะโล้ก็สิหมดแล้ว
ค่ะใกล้แล้ว
เสียเลยเหรอมาน้ำกันบ่ครับกับคุณย่าน่ะ
มา ค่ะมากับทวดนี่แหละค่ะ
โอ้มากับทวดเป็นทวดเนาะอันนี้เป็น
อันนี้น้องสาวค่ะน้องสาว
ลูกสาวโอ้เป็นน้องสาวบ่ครับบ่
ค่ะ ทวดมาเด็ดบักพริกให้เขา
โอ้น้องสาวด้วย โอ้มาเด็ดพี่คุณยาย ยังแข็งแรงเนาะ
ค่ะ
แข็งแรงมาตลาดคุณยาย
แข็งแรงค่ะมาขายซื้อพก
ผมเคยไปทายตลาดนี่
ไก่มาขาย
อายุ85 ปีมาขายเพิ่นว่าคันบ่ได้มาตลาดบ่เป็นแต่อยู่
แหมนอนบ่หลับ
แม่นคันอยู่ตลาดนี่มันได้คุยหมู่คุยหยังกัน
ค่ะ
จิตใจเบิกบาน แล้วว่าบ่ซึมเศร้าแล้ว
แหมมันจังบ่มีโรคซึมเศร้า
แต่อยู่เฮือนผู้เดียวนี่ซึมเศร้าแล้ว
ซีเรียส
แม่นยังนอนเบิ่งโทรทัศน์กับเบิ่งบ่เห็นหุงแล้วว่ะ
อันนี้ไฟนั่ง
เอา ขายดีได้นี่แม่ค้าเนาะ
จ้ะ
<laughs> อันนี้หมกไก่นะครับเอาขายดีไหมค่ะเอา ขอบคุณหลายๆแม่ค้าเด้อใจดีพร้อมเด้อแม่ค้านี่อาหารอร่อยพร้อมเด้อ มีกล่องสนับสนุนคือทวด <laughs> ทวดมาให้กำลังใจนะครับนี่ในการขายนะครับเอาหมดสิหมดแล้วล่ะครับมายังมื้อเช้าเนาะ
ค่ะ จ้าใกล้แล้วค่ะขายแต่ยังมื้อเช้าค่ะ
ยังมื้อเช้าเด้อตลาดเลิงนกทาครับเลิงนกทาเก่านี่ครับหน้าโรงพยาบาลเลิงนกทา หน้าไอ้โลตัสน้อยหน้าซีเจมอนี่เลยครับเอาเป็นลานจอดรถกว้างๆเด้อพี่น้องมายังมื้อเช้าครับ อยากกินอาหารสำเร็จพวกนี้เนี่ยกำลังตักอยู่นี่มาเลยมาหาแม่ค้าเด้อครับ
กับข้าวแม่แก้ว
ถูกๆฮะ
แม่แก้ว
แม่แก้วบ่ครับ
ค่ะ
โอ้เป็นร้านแม่แก้วเนาะ
ค่ะ
เป็นร้านแม่แก้วเป็นน้องสาวของทวดเนาะ
ค่ะ
ทวดอายุเท่าไหร่แล้วก็ครับทวด
ทวดอายุ77ค่ะ
77โอ้ยังแข็งแรงเลยทวด
ค่ะ
ชัดเจนเนาะ
ค่ะ
ฟังชัดเจนเลย
ค่ะ
เอาซื้อแล้วขอบคุณหลายคุณทวดครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
โอ้คุณทวดไหวผมบ่
จ้า
โอ้ยผมไหวขึ้นนะคุณทวดเด้อเอา
จ้าจ้า เจริญเจริญ
ครับโอ้ยขอบคุณหลายครับแม่นหมดบ่ของเฮาบ่นี่บ่
แม่นค่ะ
เอาเงาฮอดพี่บ่
ค่ะ
บาทที่โท บ่หน่อยตัวสั่นบักแตงถุงเท่าไหร่ล่ะนี่20 บาทบ่ บ่ผมซื้อให้บักแตงเบิ่ง
จ้าจ้าจ้าซื้อเลยค่ะ
โอ้อุดหนุนให้ ตาทวด ตาทวดใช่ล่ะเงิน เอาทอนเอา
อ่า
ตาทวดทวด
มาวาสนามาทอดนั่นก็เห็นแล้วนี่
20 บาทเนาะ เจ้าผมเอาไว้นี่ก็เด้อ
เจ้าบ่นาง
จังสิมาเอา จังสิมาเอาเด้อ
ทอดให้หัวหน้าใหญ่เพิ่น
<laughs> เอาคุณทวด โอ้77 ปียังแข็งแรงเด้อ77 ปี
ค่ะ
แข็งแรง
ขอบคุณค่ะ
ครับโอ้ยขอบคุณนะคุณยาย
จ้า
77 ปียังแข็งแรงเด้อ
จ้า
ยังสิมาเอาเด้อเด้อ
จ้า
บักแตงผมนะ
ใกล้น้อง
บักแตงผม ฮะโอ้ไทยไก่เพิ่น
น้องแน่
เพิ่นว่าไทยไก่น้องเนี่ยโอ้หวัดดีครับ พ่อค้าแม่ค้าเด้อพลังหนุ่มทั้งหมดนี่นะครับเอา นี่ครับ หล่อๆหน้าตาสวยๆนี่แหละไก่ อันนี้เขาเอิ้นไก่พะโล้บ่ล่ะ ไก่พะโล้นะครับเด้อไก่พะโล้เป็นไก่บ้านเฮาบ่หรือไก่ เหนียวไก่เหนียว โอ้เป็นไก่พันไข่เนาะ โตเท่าไหร่ก็ละ
อันนี้130
โอ้อันนี้130เนาะ อันนี้130อันนี้100เป็นแต่แซ่บเลยครับเด้อ พะโล้พะโล้นะครับเอาตลาดเลิงนกทานะครับเลิงนกทาเก่า อยู่หน้าโรงพยาบาลพี่น้อยอยากกินนะครับ นี่แต่เช้าเลยเนาะหล่ะเนาะ แต่เช้าเลยนะครับเอา ถูกๆเป็นงานเป็นการกระสร้างได้บอกคุณตรวจ <laughs> เอาเนี่ยครับด้วยเอาอันนี้เป็นสดเนาะนี่เนาะไก่เหนียวนะครับเอาบ่มีเงินนะครับทุกมื้อนี่ ท่านสมัยเด้อสแกนเอาครับนี่ สแกนเอาก็ได้เด้อสแกนท่านสมัยทุกมื้อนี้ครับบ่ต้องใส่เงิน ไม่ต้องใช้เงิน ท่านสมัยแล้วทุกมื้อนี้ อันนี้ก็แม่นของเฮาบ่ครับน่ะ อันนี้แม่นหยังนี่ พวก โอ้บักแตงคือกันบ่ จักบาทบักแตงเฮา25บ่25 บาท โอ้เหลือเงินอยู่30 บาทเอาซื้อให้บักแตงเอา ไปเศร้าบ่ เอา บักแตงเอาอะไรก็ได้เบิ่ง เอาไว้น้ำย่ายก่อน ย่ายผมฝากไว้น้ำแน่เด้อเด้อ
ค่ะ
บักแตง
โอ้ยบักแตงซื้อมาส่งบักแตง
บ่มันเจ็บได้โดนผมอยู่ไกลนะ
บ่
ซื้ออันเจ็บได้เหิงได้ โอ้ยผมอยู่กาฬสินธุ์เหมือนไหม
ค่ะ
อันเจ็บได้โดน เอาขายดีแล้วล่ะทั้งสองเด้อ กำลังนมทั้งมัดอยู่นี่เอานี่ไก่พี่น้องกินไก่มาโลด ตลาดเลิงนกทาเก่าครับไก่พะโล้ไก่สดก็มีเด้อ เอามาหาเนี่ยน้องคนยังมือเศร้าครับยังมือเศร้า สวัสดีครับแม่ค้าของเฮาแม่นหยังแน่หรอ
ผักจ้า
โอ้มีหมดคือกัน
ผักทุกอย่างเลยเลือก
ยาสีฟันยันเรือรบคือกัน
จ้า
ยาสีฟันยันเรือรบ เริ่มจาก10 บาทขึ้นไปหมดบ่
จ้าทุกอย่าง10 บาท
โอ้ทุกอย่าง10 บาท
พริกซาว
10 บาท10 บาทผักซี่ลาว
ผักสวยๆ
ผักซี่ลาว ผักนี่อย่างนี้ โอ้ซี่หอม
ที่ลาวที่หอมต้นหอมมีหมดอะค่ะหอมเปรย์ผักแพรวสะระแหน่
ซี่หอมซี่ลาวมีหมดตัว สะระแหน่ซี่หอมว่ามันปลูกบ่ได้ยามนี่เนาะได้อยู่ ซี่หอม10 บาทเลยครับเด้อของแม่ค้ามีหมดอยู่นี่บักทั่ว ผัก มีทุกอย่างนะครับนี่ชุบบักแตง20 บาทเนาะบักแตงเนาะ
แตงซาว
บักแตงบักพริก บักแตงบักพริกมีหมดอยู่เนี่ยเอาแม่ค้าบักฮุ้งก็มีครับ นี่คือตลาด เรื่องนกท่านะครับยังมือเศร้าฮอดมดมือเนาะ โอ้ของเฮามดมือเด้อบักอื้อก็มี บักผักบุ้งก็มีมาย่าแต่ผักบุ้งยืดหน้ามากนี่เนาะ
สวยสวย
สวยๆเด้อเอามาหาแม่ค้าเด้อบ่สวยแต่ผักเด้อแม่ค้าก็สวยเด้อนะ <laughs> เอานี่เข้ากล้องยิ้มแย้มแจ่มใสแม่ค้าใจดีเด้อครับร้านนี้ ยิ้มแย้มแจ่มใสพี่น้องมาบ่ผิดหวังนะครับเด้อ ไม่ผิดหวังครับมาหาแม่ค้าใจดีบ่มีเงินโอนก็ได้เด้อสแกนก็ได้ สแกนก็ได้ครับบริการพี่น้องได้หมดแบบใดพี่น้องต้องการเนาะครับเนาะ10 บาทก็โอนได้เด้อ
ได้จ้า
10 บาทก็โอนได้เด้อ เอาขอบคุณหลายนะแม่ค้า
ครับครับ
ขอบคุณหลายครับ
คุณชายเครื่องวัด
แม่ค้าใจดีมากนะครับขอบคุณหลายๆเลย ร้านเขาอย่างเนาะเพิ่นบอกร้านเขาอย่างก็เพิ่นว่ามารีวิวเนี่ยร้านเขาเพิ่นอยู่ไสเพิ่นว่ามารีวิวให้แหน่เพิ่นว่า
โอ้ร้านเขาเมื่อล่ะ
เป็ดเพิ่นนะเพิ่นว่าอยู่ไสอยู่พุ่นบ่ อยู่พุ่นบ่ร้านเป็ดร้านหยังเขาเป็ดเพิ่นว่า
โอ้พูดหัวพูด
โอ้อยู่มุมนี่บ่โอ้ อยู่มุมนี่บ่
บ่พูนข้างวัดพุ่นเด้
อ๋อเพิ่นคือว่าเพิ่นอยู่นี่เพิ่นว่ามารีวิวให้ผมให้หนูแหน่เพิ่นว่า เดี๋ยวจังสิไปหาเบิ่ง อันนี้ของแม่ค้าบ่ครับนี่บ่ โอ้แม่นอาหารอีสานเด้อครับนี่เด้อ เอาแม่ค้าเห็นแต่อาสนะ <laughs> แม่ค้าโอ้เห็นแต่อาสนะเอาแต่ว่ามีหมดของแม่ค้าหน่อไม้หน่อไรเด้ออาหารอีสานนะครับนี่ เอาเริ่มจาก20 บาทมี หมดคือกันอยู่นี่เอาแม่ค้าไม่อยู่นะครับแม่ค้าไปธุระอยู่ผักเผือก ปาดโท ผักเผือกย่ามฝนมางามแท้เนาะ เริ่มแต่10 บาทบ่
โมโหของข้าเจ้า
เอาก็เจ้า
แม่น
<laughs> แม่ค้าเห็นแต่เก้าอี้นะบ่
แม่น
ว่าแม่นย่านกล้องผมเห็นกล้องเราไปเลย <laughs> เห็นกล้องไปเลยหน่อไม้บ้านเฮา
จ้า
20 บาทบ่ครับบ่
10 บาทจ้าถุงละ 10
โอ้ 10 บาท ถุงละ10 บาทเท่านั้นบ่
จ้า
หาเองเนาะนี่เนาะ
จ้า
หน่อไม้ไผ่ป่านะครับเด้อป่าไปแกงแซ่บเด้อมันกำลังโผล่ดินขึ้นมาเนาะ
จ้า
มันสิอ่อนนะครับหน่อไม้โผล่ดิน หน่อไม้ดินเขาเอิ้นเนาะ
จ้าทำไม
ฝนตกแล้วมันสิโผล่ดินขึ้นมา
จ้า
สมัยโบราณนี่แม่แกงให้กินได้ไปซับเอาน้ำเลาะหิมห้วย แซ่บเด้หน่อไม้แนวนี้ เพราะว่ามันอ่อนครับมันสิบ่เหี่ยวหน่อไม้คือมื้อนี้ เอา10 บาทเด้อ
มันก็ดีเท่า
นะครับมาอุดหนุนแม่ค้ามาสู่เช้าบ่
จ้าจ้า
หน่อไม้อย่างเดียวบ่หรือได้อื่นก็ได้
กับปูก็ได้
โอ้ฮะ
ปูกับปูว่าหันกับปูหลายนึงจะว่าอะไร
โอ้กระปู
แม่
หมดก่อน
เบิดแล้วว่าหันเพิ่นเมาไว้เบิดล่ะ
ขายดีเพิ่นเอาไปดองใส่ตำบักหุ่งบ่
จ้า
นะครับ คุณยายก็บ่ได้อุดหนุนเด้อคุณยาย
จ้า
คุณยายอาหารสำเร็จด้วยกันมกละ10บ่ครับบ่
พูดมาหน้า
โอ้หมกละ10เด้อ หมกละ10มีแต่10เนาะ อันนี้ก็10บ่ครับบ่บักนาวหรือบักหูดนี่ โอ้บักนาว10 บาทบ่ เอานี่เด้อเนี่ยครับเด้อ คุณยายมาสู่มื้อบ่ครับ เนี่ยมื้อเช้าสู่มื้อเนาะ โอ้คันจะกินพวกนี้เด้อนี่ พวกอาหารสำเร็จพวกประเภทหมกนะครับหมกไก่หมกหยังได้ยาย หมกไก่หมกหมูนี่ครับเอา มาหาคุณยายเนี่ยโอ้ยคุณยาย อายุเท่าไหร่ล่ะครับ นี่แหละครับผู้เฮ็ดอาหารแซ่บ แม่นบ่ อีหลีเลย อายุนี่เฮ็ดอาหารนี่แซ่บ สู้มื้อนี่ คนสมัยเก่าเฮ็ดสู่สมัยเก่าบ่ได้เด้คนสมัยใหม่ อาหารนี่ หมกหน่อไม้ใส่กันนี่สู้คนโบราณหมกบ่ได้แซ่บ หมกไก่หมกหมู่นี่ล่ะคนโบราณที่เฮ็ดแซ่บก็บ่โบราณแล้วคุณยายเนาะ แต่ว่าอาศัยประสบการณ์เคยเฮ็ดมาเนาะ เอาบักนาวมานำกันเนาะ มานำกันบ่ครับบ่ โอ้มานั่งเล่น มานั่งเล่นเป็นหมู่ บ่ได้มาตลาดบ่เป็นตาอยู่ บ่ได้มาตลาดบ่เป็นตาอยู่เลยเนาะ บางทีคุณยาย ผมเคย ผมอยู่กาฬสินธุ์หมดเลย
อะไรคะ มะนาว
นะครับน้ำมัน
บาท
ผมมาถ่ายนี่แหละครับ ถ่ายนี่น้ำตลาด
เอาหกอัน 50
ไปเรื่อยๆ ขายอะไรครับ เอาขอบคุณหลายๆเด้อ แม่ค้าทั้งยาวๆคนละครับ
น้ำหกเก็บ
เอานี่ ใส่กาแฟแม่ไข่ โอ้นี่บ่ <laughs> เอาบ่เฮ็ดอาหารกินพร้อมบ่ครับบ่ กาแฟตลาดอำเภอเลิงนกทา เอิ้นว่าเลิงนกทาเก่าเด้อครับอยู่หน้าโรงพยาบาลหน้าซีเจมอแถวนี้ล่ะเป็นร้านจอดรถใหญ่เด้อยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องสิมาอยากกินกาแฟเขามาร้านนี่ล่ะ อยู่ตลาดมุมสุดๆนี่เนาะ แซ่บๆบ่ครับบ่รับประกันเลย รับประกันเลยครับนี่ คันบ่แซ่บนี่ เอา แก้วมาคือ โอ้สดๆเด้อสดๆก็มีเด้อ
แล้วบ่แซ่บไปหาหมอโหลดว่าซั่นใกล้โรงพยาบาล
โอ้คันบ่แซ่บไปหาหมอ
ใกล้โรงพยาบาลอยู่ค่ะ
โอ้แม่ค้านี่ เป็นแต่ฝีมือแซ่บเนาะบ่มีเงินก็บ่ยากเด้อนี่เด้อ
บ่มีเงินก็มาโลด
มาเลยมาเลยบ่ได้กิน มีโทรศัพท์มีเงินในบัญชีมานี่สแกนเอานี่ โอ้
มีค่ะแห้งมากกว่านี้
ทันสมัยเนาะ แม่ค้านี่คือทันสมัยแต่เนาะ เฮ็ดหยังกินแล้วทั้งหลังบัดนี้
โอ้ยเพิ่นออมเนื้อคุณยกไปแล้วค่ะยกไปแล้วค่ะ
เอายกไปใส่แล้วบัดนี้ โอ้ อูเพื่อ
ยกไปแล้วโอ้ยอีแม่กูจะใส่ไฟเห็นหยังดอกเนื้อ
<laughs> กำลังอูเพื่อ เพิ่นอูเพื่อ <laughs> อูเพียขมๆแซ่บๆนี่บ่แม่ค้ากาแฟบ่
จ้า
อันผู้อูเพียนี่บ่แม่นแม่นบ่
พี่อันขายปลาตัวค่ะ
โอ้ขายป่าแต่ว่าผู้ขายกาแฟคือผู้นี้ นั่นมาแล้วลูกค้ามาแล้ว เอา
เจ้าบ้านไหนกินเนื้อเทียมบ่
แม่ค้ากินกาแฟว่าหุ่นดีๆนี่เนาะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะที่ยองมันมีกาแฟลดไขมันพร้อมจ้ะพ่อ
หุ่นดี หุ่นดีเลย โอ้ลดไขมันบ่ ก็พ่อหุ่นดีเนาะผู้ขายเนาะ
ค่ะ มีหมดสุอยางค่ะคือกันนั่นล่ะกับผู้มาหา
มีหมดทุกอย่าง ข้าไปใช้หรอ
เลาะไปจ้างแล้วมันก็กลับมาเอา
เอา นี่ เบิ่งการเฮ็ดด้วยของแคล่วว่องไว ประสบการณ์80 ปี
เขาก็ได้70 ปีฮอด80 แล้วพ่อ
เอาบ่ เว้าหยอกแม่ค้าเด้อครับเด้อเอาดิยังหนุ่มอยู่ยังสาวอยู่
ได้4 ปีที่แหละแม่มาแล้ว
ครับ เอาขอบคุณหลายแม่ค้าเด้อ
จ้า
ขายดีเลยครับเด้อแม่ค้ากาแฟครับอยู่ร้านมุมสุดท้ายไปละ
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
กาต้มน้ำบักใหญ่ห้อย ใส่น้ำต้มกาบ่
ใส่เบิดทั้งเบาะผีทั้งเส้นกับใส่ค่ะ
โอ้ทึ่งๆเอาบ่แบบโบราณแล้วมันแซ่บเนี่ย
โบราณก็มีค่ะ
นี่แบบต้มน้ำนี่เนาะ
มักโบราณหรือมักทันสมัย
มักโบราณมักทันสมัยแม่ค้าเฮ็ดให้ได้หมด
บ้านนอกบ้านนอก
<laughs> ผู้อยากต้องการแบบใด อยากกินน้ำต้มทานก็ได้เด้อแม่ค้านี่เอาขอบคุณหลายแม่ค้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขายเอาหมดเลยทั้งแม่ค้าเอาหัดผู้ซื้อมาได้เลยนี่ไอ้เด้อผู้
เอาน้ำแข็งขึ้นมาบอกคนแล้วกาแฟมีเบิดทุกอย่างมีเสียวบ่
ถามแล้ว มีหมด มี แบบไหนก็ได้แล้วว่าต้องการแบบไหนทำให้ได้หมด
อยากได้บ่
<laughs> ของเฮาบ่นี่บ่
หมอของผมที่ร้านไก่ย่าง
ตลาดร้อนตลาด อันนี้ไปไสละมีแต่ถ้วย
ไปซื้อเขา
ไปซื้อเขา
ไปซื้อข้าวยังบ่มี
โอ้บ่มีเขามีแต่ถ้วย
กินน้ำกันเดียวจังไป
อันนี้คือไปเมื่อกี้นี่คือไปอูเพียบ่
ขัวเนื้อนี่ล่ะอ้อมเนื้อ
โอ้ขวเนี่ยอ้อมเนี่ย แม่ค้านี่ขายปลา
ค่ะ เอาปลานิ่นปลาดุก
ขายปลาแม่ค้าขายปลาได้นี่เด้อ
ค่ะ
มีปลาอย่างแนวของเฮา
ปลานิ่นปลาดุกค่ะ
ปลานิ่นปลาดุก
ค่ะปลา
ซูมืออยู่นี่ล่ะ
จ้าอยู่ตลาด
จนเช้าฮอดยิดฮอดแรง
บ่ค่ะ
ฮอดซะ
ขายในช่วงเช้า9 โมงกว่า10
โอ้
โมงกับเมื่อละจ้า
ช่วงเช้า 9 โมงกว่ากับเมียแล้ว เอานี่อยากได้เด้อ
ขายเบิดกับเมื่อ
ปลานิ่นปลาหยังเด้อตลาดเช้าอำเภอเลิงนกทาเก่าครับ
หน้าโรงพยาบาลนี่ล่ะ
อยู่หน้าโรงพยาบาลนี่แหละเอาอยากได้มาหาแม่ค้า
ค่ะ
มื้อนี้แม่ค้าได้กินข้าวเด้อแต่ว่าบ่กินปลาเด้อ แม่ค้าเอาเนื้อมาเฮ็ดกินอูเนื้ออูเนื้อ อูเพียขมๆบ่นี่บ่ โอ้ยแซ่บๆขมๆเด้อ <laughs> โอ้ยเป็นแต่แซ่บเลยเด้อนี่ อ้อมบ่อ้อมอูบ่นี่ อ้อม ผมบ่เอาเรื่องบ่นี่
ผมตายบ่เอาเรื่อง
ผมบ่เอาเรื่องโอ้ช่วยเอากำลังกินข้าวครับนี่เด้อ พ่อค้าแม่ค้าตลาดนี่เอาประมาณสัก3 โมงกำลังกินข้าวครับ
เว้ยมาจิ้มกันนะ
กำลังดื่มข้าว
ผมแปะตายอยู่
เอาแม่ค้ากาแฟครับ กินข้าวคือกันบ่
โอ้ย
นึกว่ามันเอากาแฟแล้วแล้วเลย
เอากิน
โอ้แม่ค้าหุ่นดีเลยตัวนี้เนาะ สดใสเลยเสื้อแดงเลยบ้านี้ เอากำลังกินข้าวเอาแซ่บเลยครับเด้อ
จ้าจ้ามากินน้ำกันพ่อมา
เอาแซ่บๆครับ อันนั้นพ่อค้าขายยังก่อนนั่น
อันลูกมือ
โอ้เป็นลูกมือขายกาแฟนี่บ่
อันนี้กาแฟโบราณอันนี้กาแฟสมัยใหม่
ค่ะ
โอ้เป็นลูกมือเป็นลูกมือ คนขายกาแฟนี่มีแต่คนหน้าตาดีตัวสินี่ นะครับ <laughs> อันนี้เป็นกาแฟสมัยใหม่ อันนี้เป็นกาแฟโบราณ <laughs> เอาเส้น
อะไร มาดิมาเข้ากล้องอ่ะ
มาเข้ากล้องมาเข้ากล้อง
เอาไหมเอาไหม
โอ้แซ่บๆเบิ่งได้ผมใช้เอาอาหารก็ได้
เอาแม่พ่อเอาแม่
อันนี้ออมเนี่ยขมขมขมบ่เอาเรื่องนั่นบ่
แซ่บแซ่บไหม
ขมบ่เอาเรื่องขมจนกินบ่ได้ <laughs> ขมจนกินบ่ได้พ่อค้ากาแฟได้นี่ลืมว่าเป็นพ่อค้าขายไก่ได้นี่
แซ่บครับ
หน้าตาดีได้นี่เอามากับแม่ค้านี่ละแม่ค้ากาแฟ
ครับผม
ยังหนุ่มๆยังสาวๆอยู่เด้อทั้งสอง
มีลูกได้
<laughs> เอาลูกชายบ่เดี๋ยวนี้โอ้โทษเด้อเด้อลูกชายลูกชายบ่ครับบ่ โอ้ผมนึกว่าเป็นนั่นเข้าใจผิด
อยากอยู่หมอมุง
แซ่บๆครับเอาขอบคุณหลายๆครับ
ข้าวจ้ากินข้าว
ขอบคุณหลายๆเด้อ เอาขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้ครับ เอาพี่น้องเขามาเบิ่งแล้วนะครับผู้ที่ ท่านติดตามก็กดติดตามกดกระดิ่งให้นำนะครับเด้อเอาผู้ที่ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นำนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ